ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนค่ะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปตามแนวทางของเลขพระอยู่กับหน้าอมรนะคะ เพิ่นบอกว่าพระมีพระสององค์ มาให้เพิ่นเป็นสะพานบุญให้นะคะ พระอุบลบอกว่าถ้าเลขบ่เขางวดนี้จะปิดสำนักนะคะให้มาแล้วสามโตกับสองโตนะคะ ส่วนพระอยู่บุรีรัมย์เพิ่นก็ให้มาสามโตหางเดียวนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ มาเที่ยวตลาดกลางดงสู่หินขาวอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หน่อไม้ สุดยอดหน้าแรงบันไดก็ยังมีหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย มีเห็ด มีไข่มดแดง
ไข่มดแดงผักหวานค่ะ
มีเห็ดขม มีผักหวาน มีหน่อไม้โอ้ยหน่อไม้ถุงเท่าใดคืองามแท้
ถุงละร้อยค่ะสองโลจ้า
นะคะโลละห้าสิบ
มาเอาลูกมาเอา
ไข่มดแดงก็มี
เหนียวยังคือ โอ้ยนั่นนี่เชื่อ พี่เอปลาตอนมันนั่งเนาะพี่เอสิมากอดอาบน้ำ ทาแป้งเขาบอกมันมันนั่งพี่เอสิมากอดบ้านไรหอมมันก็อยู่ซื่อๆ
หลังครึ่งหลังครึ่ง
ไม่อยู่มาเรียนง่ายเขาเที่ยง
หอยนาว
ย่างน้ำไม่สดจ้า
หอยโข่ง หืม
อันนี้โอนในสี่สิบบาทเนี่ย
แรกเคยงวดเอาเจ็ดแปด ไปถือ สี่ร้อยห้าสิบบาทตัวเดียวเลยมันจับไปเก้าเจ็ดแปดงวดว่าหันบอกหาจับไปหาหนึ่งไม่ถูก
น้องนี่บ่
ไม่รู้จะไปทายเขา
อืม ร้านร้านเจ้าบ่อืมร้านเป็นนี่เลยบ่
อืม
เอาเพิ่นให้จักงวดแล้ว
สองงวดว่าหันมันใหายหาหนึ่งมันก็ถือ
บ่ที่เพิ่นให้นี่ให้จักงวดแล้ว
สอง
ให้สองงวดแล้วก็มาหลุดงวดหนึ่ง
ถุงละร้อยจ้า
ส่วนมากนี่ให้ตารางมันบ่
อืม บอศูนย์สามนะคน
โอ้บนบนบนคือเพิ่นจับลอตเตอรี่แล้วเฮาก็ต้องไปซื้อเอกชนเอาแม่นบ่ งวดนั้นให้ศูนย์สามแล้วงวดงวด แล้วงวดเจ็ดแปดก็ให้ล่างเนาะลอตเตอรี่สองใบแล้วเราก็ไปซื้อเอกชนเอาบ่ แต่ว่างวดของหันให้หาหนึ่งบ่ถืองวดนี้บ่ทันให้แม่นบ่ คันเพิ่นให้เรามาขอสัมภาษณ์เนี่ยเด้อ
บ้านก็ได้
อืม
ไปเงี้ยนก็ได้
อืมร้านน้อยร้านน้อยนี่เด้อค่ะนะคะร้านน้อยเพิ่นนะคะใกล้ๆมือเดี๋ยวมาตามน้ำกันนะคะ
ไปเงี้ยนก็ได้เย่
อืมเราไปสัมภาษณ์อยู่บ้านก็ได้แม่นี่ว่าอยากเอามาแบ่งปันอยู่เลขร้านเพิ่นงวดนี้บ่ทันจับลอตเตอรี่ให้ เพิ่นก็นั่งขายของอยู่นี่
ใช่แน่ในช่วงเทศกาลมาเรื่อยๆ
อืม มันฮ้อนบ่ต้องเปลี่ยนถุง
มันมันร้อนมันขึ้นอายนะ
อืมฮ้อน
มันขึ้นอายหมอกมันต้องเปลี่ยนถุงเลย
อืมต้องเปลี่ยนถุง
บ่เปลี่ยนมันก็บ่งาม
ย่านเห็ดมันเปื่อยเนาะ
แม่น
ต้องเปลี่ยนถุง
มันออกอายน้ำเขาเปลี่ยนนี่ก็ไอ้ตู้ใส่นี่ก็บ่งามเลยที่นี่
อื
อ้าวตัวใส่กับประคับแล้ว
จักหน่อยสงกรานต์คนก็หลายขายดีเด้อเนาะ
ให้แน่กับสงกรานต์ท่านมันหยิบแนวขายไหม มี หาแนวขายยากมันมีแต่เฮ็ดหวานนี่แหละวะ ขายไปพ่อ ทำ
โอ้เพิ่นบอกถือสองงวดงวดนี้ยังบ่ทันบ่ทันให้ เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ ต้องรอต้องรอนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เลขเพิ่งออกเนาะ
แม่น
ลอตเตอรี่บ่ทันมาขายเนาะ
ยังยังไม่มา
ลักษณะการเพิ่นจับให้เพิ่นจับให้ต่องวดเลยบ่ คือลอตเตอรี่มาปุ๊บนี่จับเลยแมันบ่
ใช่เขาเรียกเอิญเราเองดิ
อืม หึ
เขาเอามาให้จับก็ไม่ถูกนะแต่เขานั่งนี่เอิญพวกเขาเลยดิคติบอกเขาเนี่ย
อืม อืมแสดงว่าเพิ่นมีเส้นของเพิ่น
คนหันคนสื่อน้ำลายคนมั้ง
โอ้ลอตเตอรี่มานี่ควักเอาเลย เดี๋ยวจังมาสัมภาษณ์เด้อค่ะน้องหยังเฮ้ยแม่นี่
ฮะ
น้องอะไรเนาะ
โฟกัส
ฮะ
โฟกัส
น้องโฟกัสอืมซื้อคือซื้อผู้ชายแท้
อ๋อ
ผู้หญิงบ่
อย่างนี้
อืมน้องโฟกัส
ข้าวบักข้ามจ้า
เดี๋ยวไปใกล้มือจังจะมาตามนะคะให้ลอตเตอรี่มาขายก่อน จ้าอืม งามงามพี่น้อง ไข่ใสไม่ได้ไข่หมดแดงนะคะอืมขายดีแท้
ของ
โอ้แพ็คส่ง
ไปใส่เนาะ
อืม หลวงพ่อโทรมาบ่น่ะ
โทรมาค่ะ
โทรมาว่าจังใด
เพิ่นว่า เดี๋ยวงวดนี้เราสิให้ไหมถ้าบ่ถึงเราสิเศร้าบอก
<laughs> บ่ถืองวดนี้สิปิดสำนักบ่
แต่ แม่นค่ะก็สิปิดสำนักดอกถ้าบ่ถึงงวดนี้แล้ววะ
อืม อ๋อ
แม่เขาอยู่บน
อ๋อ บ่ถืองวดนี้สิปิดสำนัก
ค่ะ ค่ะ
เราใกล้มือมาหน้ามอนฝันบ่
ฝันอยู่ค่ะหนูก็ได้ แต่ว่าที่หนูฝันว่าผู้เฒ่ามาเขียนให้เก้าหก
อืม
มันบ่ออกเลขไทยบ่หนูก็เลยไปซื้อเลขลาวเนี่ยมาเล่นก็เลยได้
โอ้ยเนาะบ่ได้ไทยยังไปได้รัฐไอ้ไรลาวอีก
ค่ะเข้า ได้ลาวค่ะ ได้ลาวเก้าหก
อืมแล้วงวดนี้ฝันหรอบ่
บ่ค่ะท่านได้ฝัน แต่ว่าเลขปูบนเพิ่นโทรมาบอกแล้ว
อ๋อ อ๋อมันโทรมาบอกแล้ว
แม่นค่ะ
เพิ่นโทรมาบอกแล้วถ้าบ่ถึงวันนี้สิปิดสำนัก
แม่นค่ะ
ตัวใดบัดนี้เป็นตาได้เฮ้บ่
เพิ่นโทรมาบอกเมื่อวาน สามตัวห้าเก้าสอง
ห้าเก้าสอง
จ้ะ ห้าเก้าสอง
แล้ว
ล่างนี่เป็นสี่หก เออสี่ห้า ล่างสี่ห้า
ใส่เจ้ายกขึ้นเบิ่งก็ได้คือมันติดอัน
เดี๋ยวหนูเขียนให้ บอหนูเขียนอันเพิ่นโทรมาหนูก็เลยเปล่าเขียนใส่อันนี้
เออเออ เขียนตัวใหญ่ๆก็ได้เลขหลวงพ่อ
ห้าเก้า
วันนี้พระเขาที่สำนักนะครับหลวงพ่อ
เพราะเขาหัวนี้ปิดสำนัก พ่อมาบอกต่องวดเลยบ่
แม่นค่ะ
กับเป็นเขาเล่าของคนนี้ดอก
แต่ว่าเลขที่หนูฝันหนูก็เลยได้เล่า
อื
เก้าหก
ม
บอกไม่หาเรา
อ้าวพี่น้อง
เป็นบ้านเลย นี่นะครับเลขหลวงพ่อ
นี่เด้อค่ะเลขหลวงพ่อ ห้าเก้าสอง ตัดให้เก้าสองหรอข้างล่างสี่ห้า หางเดียวโคโล
หางเดียวครับเลขหลวงพ่อเลยสร้างวัดนะครับเลขหลวงพ่อเมืองอุบล หายมาเพื่ออยากสร้างศาลานะครับเสร็จแล้ว
เลขสร้างวัด
ตัวนะครับ
ห้าเก้าสองสี่ห้าล่างข้างบนเก้าสอง
บัดนี้อันคน พระพระผู้อยู่อัน บุรีรัมย์เพิ่นให้ ใส่นอกเขียนใส่กระดาษ
พอวันนี้ร่ำมาไม่เอกที่กัน
แม่นเพิ่นเบิ่งใน YouTube เพิ่นเลยเห็นแล้วเพิ่นเลยโทรมา
โอ้ ผมมากันนะครับเนาะ
เพิ่นให้ให้อันเดียว
ทางเดียวเลย
แม่นค่ะ
บุรีรัมย์เนาะ
แสดงว่าคลิปนี้มีสององค์
มีสององค์
แม่นค่ะมีสอง
ถ้าสององค์ที่ให้ให้หน้าม่อนเป็นสะพานบุญให้
แม่นค่ะอันนี้อยู่อุบลอันนี้อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
ครับผมอยู่บนกับบุรีรัมย์นะครับ
บุรีรัมย์
บอกค่ะเพิ่นให้ตัดเอาเพิ่นว่าจัง
ให้ตัดเอา เดี๋ยวสิสรุปท้ายๆคลิปให้เด้อค่ะพายุบุรีรัมย์หกหาหกพายุอุบลนี่หาเก้าสองกับสี่หานะคะ
ครับ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เมืองอุบลกับพระบุรีรัมย์นะครับ
เดี๋ยวสิสรุปท้ายๆคลิปให้เนาะจังจะบ่งงเนาะเพราะว่ามีพระสององค์
เนี่ยนะครับพระสององค์
แม่นค่ะโทรมาเมื่อเดียวกันเมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อ
สร้างวัดทั้งสององค์หรือเปล่าครับ
แม่น
แต่ว่าพระอยู่เมืองบนถ้าบ่ถึงวันนี้ปิดสำนักเลย
ติดสำนักเลย ตอนนี้วนวัดถึงวันนี้ติดสำนักเลยนะครับ
โอ้นะคะ
บุรีรัมย์เป็นมาใหม่นะครับเด้อนะ
เพิ่นว่าถ้า
อ๋อ
สรุปท้ายคลิป
ถ้าว่าเขางวดนี่ผู้สิเศร้าคำนวณดอกผู้สิเศร้าให้เลขแล้วว่าอย่าง
เรา อันพายุบุรีรัมย์นี่เพิ่นเว้าจังใดบ่
เพิ่นว่าผู้สิให้โชคผู้บอกแค่ตัวเดียวนี่แหละแล้วก็ให้ไปตัดเอาเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ ให้ตัดซื้อบนซื้อล่างบ่
ค่ะเพิ่นว่าให้ตัดเอาหนูก็ไปถามเพิ่นมากเพิ่นว่าให้ตัดเอาโลด
คันตัดเอามันก็ได้หาหกหกหากับหกหกเพิ่นบ่น่ารวย
ครับบ่หลายนะครับ
เดี๋ยวได้ท้ายคลิปเฮาสิสรุปให้เด้อค่ะอืมก็บ่หลายโต
มีข่าวบุรีรัมย์นะครับหก
เพิ่นเพิ่งเอามางวดแรกเด้อเนาะค่ะ
หกนะครับ
อันนี้
อืม
มาคลิปแรกนะครับ
บุรีรัมย์เพิ่นจะโทรมาหมดแหละ
อืม
ครับผม
อ่าขอบคุณหน้ามอนหลายๆเด้อค่ะ ที่บ่ขายของก็บ่ขายซื่อๆยังหาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะคะ
จ้ะ
ใส่โทรศัพท์เป็นประโยชน์มันว่า
แม่นค่ะ
ผมเนี่ยนะครับผมน้ำครับ
เพิ่น แม่นค่ะเพิ่น
อ่า
จะได้สั่งของกับสั่งที่เรานะครับ
จ้าสะสมคือเก่าค่ะ
ส่งตัวไทยที่เรานะครับ
อ่าให้โชคให้มานะคะเดี๋ยวจะท้ายๆคลิปเดี๋ยวสิสรุปใส่กระดาษให้เด้อค่ะ ตอนนี้เฮาบ่สะดวกที่จะเขียนใส่กระดาษเพราะว่าเฮาถือกล้องนะคะ
ในห้างของ
อยู่ในตลาดนะคะเดี๋ยวจะสรุปท้ายๆคลิปให้นะคะ
เนี่ยมอนนะครับ มา พันสอง
ค่ะนนทิยาจะสรุปคลิปนะคะ สรุปคลิปเลขพระนะคะ พระอุบลบอกว่าถ้าบ่ถูกงวดนี้จะปิดสำนักนะคะ เป็น เก้าห้าเก้าสองนะคะ แล้วก็สี่ห้าเป็นเลขล่างนะคะ สำหรับแนวทางของพระอุบลไม่ถูกงวดนี้ปิดสำนักนะคะสำหรับแนวทางของพระบุรีรัมย์ไหมาหกห้าหกหางเดียวนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เฮากับมาลุ้นนำกันนะคะ ว่าสองอาจารย์สองวัดสองพระนี่ พระองค์ใดจะเข้าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยากาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพระ อุบลกับพระบุรีรัมย์นะคะ